พระสมเด็จเกศไชโยวัดเกศไชโยวรวิหาร สร้างโดยสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี โดยได้บรรจุไว้ในองค์พระมหาพุทธพิมพ์ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่ภายในพระวิหาร วัดไชโยวรวิหารจังหวัดอ่างทอง ซึ่งเป็นพระสมเด็จที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร นั่นคือจะต้องมีลักษณะของอกร่องหูใบสี มีขอบกระจกเกือบทุกพิมพ์ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ได้สร้างพระพิมพ์สมเด็จเกศไชโย แล้วนำมาแจกรวมทั้งบรรจุกรุไว้ในกรุวัดไชโยวรวิหาร ในคราวที่ได้สร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่วัดนี้ และประมาณการจากบันทึกต่างๆ อายุการสร้างสมเด็จพิมพ์วัดเกศไชโยนั้น ใกล้เคียงกับสมเด็จวัดระฆังโฆสิตาราม มวลสารที่ใช้สร้างจะเป็นมวลสารเดียวกันกับ พระสมเด็จวัดระฆังและพระสมเด็จบางขุนพรหมประกอบด้วยมวลสารหลักได้แก่ปูนเปลือกหอย ข้าวสุกกล้วยป่าดอกไม้แห้งน้ำมันตังอิ่วผงวิเศษ คือผงอิทธิเจผงพุทธคุณผงปัทมัง ผงมหาราชผงตรีนิสิงเห และมวลสารมงคลอื่นๆอีกมาก เนื้อพระสมเด็จวัดเกศไชโยอาจแบ่งได้3ลักษณะคือ เนื้อนุ่มเนื้อนุ่มปานกลางและเนื้อแกร่ง พระเนื้อนุ่มมีมวลสารและน้ำมันตั้งอิ่วผสมอยู่มากเรียก